มาติดตามรับฟังกันต่อใน part ที่ 2 ค่ะ
โอ้โห อัศจรรย์จริงๆครับปู่ ไม่น่าเชื่อว่ารามเกียรติ์ก็มาจากเรื่องจริง
<laughs> เรื่องน่าอัศจรรย์ยังมีอีกเยอะเลยหลาน เพียงแต่เราจะค้นคว้าสืบเสาะหาหรือไม่ เอามาต่อกันที่เรื่องพระรามกับนางสีดากันต่อนะ หลังจากที่มารีดแปลงกายมาหลอกล่อทำให้นางสีดาเกิดความอยากได้เพื่อนำมาเลี้ยงเอาไว้คลายเหงา ซึ่งมารีดมีเวทมนต์สามารถทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความหลงไหลอยากได้มาเป็นของตน นางสีดาจึงอ้อนวอนพระรามให้ช่วยจับกวางทองมาให้นาง ฝ่ายพระรามจึงตกปากรับคำและได้สั่งกำชับพระรักษ์และนางสีดาเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามออกไปไหนโดยเด็ดขาด พระรักษ์และนางสีดาก็รับปากพระรามอย่างดี ไม่ให้เป็นห่วง ฝ่ายพระรามก็ออกติดตามกวางทองไปอย่างกระชั้นชิด ฝ่ายพระรักษ์และนางสีดาเห็นพระรามออกไปนานแล้ว ยังไม่กลับมา จนทำให้ทั้งสองเกิดความกังวลใจ ฝ่ายมารีดเมื่อแปลงกายเป็นกวางทองหลอกล่อให้พระรามออกจากอาสมได้แล้ว ก็ย้อนกลับมายังอาสมอีกครั้ง แล้วแปลงเสียงเป็นพระรามร้องขอความช่วยเหลือ เพื่อให้พระรักษ์และนางสีดาได้ยิน แต่พระรักษ์มิกล้าออกจากอาสม เพราะได้รับคำสั่งเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามออกจากอาสมเป็นอันขาด จึงไม่ได้ออกไปช่วยตามเสียงที่ได้ยิน ฝ่ายนางสีดากลับกังวลกลัวว่าพระสวามีของตนจะได้รับอันตราย จึงอ้อนวอนให้พระรักษ์ออกไปช่วยสามีของนางสีดา พระรักษ์ทนเสียงรบเร้าไม่ไหว จึงได้ออกไปช่วยพระรามตามคำขอของนาง ก่อนที่จะออกไปก็ได้ใช้วิชาอาคมที่ได้เรียนมา ขีดเส้นเอาไว้เป็นรัศมีวงกลมรอบๆอาสม แล้วสั่งห้ามพระนางสีดาออกมานอกเส้นเป็นอันขาด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม พระนางสีดาก็รับคำอย่างดี พระรักษ์ก็ได้ออกติดตามไปช่วยพระรามตามที่นางสีดาขอร้อง ปล่อยให้นางอยู่ที่อาสมคนเดียว ซึ่งวงกลมที่พระรักษ์ขีดเส้นไว้ คงจะใหญ่พอๆกับพื้นที่ของวัดป่าสีดาพระรามรักรัตนโคตรในปัจจุบัน หลังจากที่ปล่อยนางสีดาให้อยู่อาสมคนเดียว ฝ่ายทศกัณฐ์ก็ได้แปลงกายเป็นโยคีออกมาบิณฑบาตณอาสมของนางสีดา แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปภายในเส้นรัศมีได้ เมื่อใดที่เข้าใกล้ก็จะเกิดไฟลุกเผาผลาญตนเอง จึงใช้อุบายหลอกล่อให้นางสีดาออกมาใส่บาตร โดยพูดว่า ผู้มาภิกขาจารจากถิ่นแดนไกลมาขอบิณฑบาตจนถึงอาสมแห่งนี้แล้วก็ยังไม่ยอมออกมาตักบาตรสร้างกุศลผลทานให้เพิ่มขึ้นไม่ยอมออกมาให้น้ำให้ข้าวกับโยคีผู้ทรงศีลถ้ายังเป็นคนบาปอยู่อย่างนี้เห็นทีจะต้องสาป ฝ่ายนางสีดาเกิดความกลัวจึงรีบออกมาใส่บาตรกับโยคีนอกวงรัศมีที่พระลักษณ์ได้ขีดเอาไว้จึงทำให้ทศกัณฐ์สามารถจับตัวนางสีดาอุ้มเหาะกลับกรุงลงกาไป นี่ไงละหลานต่อมาก็เกิดเป็นศึกยังเมืองมนุษย์เกิดเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาที่พระรามรบกับทศกัณฐ์เพื่อชิงตัวนางสีดา ส่วนจุดจบของทศกัณฐ์จ้อยก็รู้อยู่ว่าเป็นอย่างไรนะหลานตามที่ได้มีเรื่องราวบันทึกเอาไว้นี่เขาเรียกว่า อิติหาสปุราณะซึ่งหมายถึงตำนานเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆนำมาเล่าเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับทราบจากเรื่องราวของศึกสวรรค์จนต่อเนื่องเกิดมาเป็นศึกในโลกมนุษย์กลายเป็นตำนานความเชื่อของประเทศต่างๆที่นำมาดัดแปลงรวบรวมเรื่องราวมาเชื่อมโยงเข้ากับลัทธิและคำสอนต่างๆเอาไว้ด้วยกัน เป็นบันทึกหรือคัมภีร์ไปโดยปริยาย สุดแล้วแต่ที่ผู้รวบรวม ผู้คิดผู้เขียนจะแปลงเรื่องราวให้เกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อของตนเองอย่างไรยังไงล่ะหลาน
มันเป็นแบบนี้นี่เอง แสดงว่านิทานที่เราฟังแต่ละเรื่องก็มาจากเรื่องจริงหรือครับปู่ พวกนิทานพื้นบ้าน นาง12 พระรถเมลี พระเวสสันดร ผาแดงนางไอ เรื่องต่างๆ มันเคยเกิดขึ้นจริงแล้วก็เล่าต่อกันมา โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ฤาษีก็มีจริง ยักษ์ก็มีจริง เวทมนต์คาถาก็มีจริงหรือครับเนี่ย จ้อยตื่นเต้นจังเลยครับปู่
<laughs> เรื่องราวต่างๆมันก็มีเค้าโครงเรื่องจริง ผ่านกาลเวลาก็อาจมีการเสริมแต่งเพิ่มเติมทำให้เรื่องราวสนุก แต่จ้อยอย่าลืมนะว่านิทานปรัมปราหรือนิยายเรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรามเกียรติ์นาง12พระรถเมรีนั้น มันเป็นเรื่องราวในอดีตมันผ่านมาแล้ว เราย้อนอดีตไปไม่ได้ก็เหมือนกับตัวเรา เราไม่สามารถย้อนไปในอดีตไปแก้ไขในสิ่งที่เราเคยกระทำเอาไว้ได้ แต่เราสามารถใช้อดีตของผู้อื่นเรื่องราวของผู้อื่นหรือเรื่องราวของเราในอดีตมาเป็นบทเรียนเพื่อสอนตัวเราในปัจจุบันได้ จ้อยต้องคิดไว้เสมอว่า เรื่องราวในนิทานปรัมปราจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ มันก็เป็นอดีตนะหลาน มันกลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่เราสามารถเอาอดีต เอาบทเรียนในนิทานนั้น มาเป็นบทเรียนสอนตัวเราได้ ดูหนังดูละครให้ย้อนกลับมาดูตัวเรา ดูใจเราเอง เพราะการนำกลับมาคิดพิจารณาก็เท่ากับการคิดดี พูดดี ทำดี ประจุในสิ่งที่ดีเข้าไปใหม่ ทำให้ตาสว่างไม่มืดบอดนะ เพราะมนุษย์ทุกวันนี้ แม้กระทั่งความดีก็ไม่ยึดถือนำมาปฏิบัติ อย่าว่ายึดเลย แค่เอานิ้วไปแตะๆในเรื่องควรทำความดี ควรทำกุศล แค่นี้นิ้วก็สะดุ้งโหยงรีบเอานิ้วออกมาแทบไม่ทัน ทำยังกับเหมือนโดนไฟดูด ไม่สนใจในการทำดี มักจะมีข้ออ้าง อย่างเช่น คนสมัยนี้เขาคิดว่า พระสมัยนี้ไม่น่าใส่บาตรหรอก วัดสมัยนี้ไม่น่าทำบุญหรอก เป็นพุทธพาณิชย์ ไม่ปฏิบัติจิตไม่พัฒนาใจ แต่ปู่ถามหน่อยนะว่า ถ้าทุกคนในประเทศไทยคิดแบบนี้กันหมดทุกคน พระเดือดร้อนกันหมดเลยนะ ทั้งพระดีพระไม่ดี แม้กระทั่งพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่มีปฏิปทาขัดเกลาอบรมจิต ทุกวันนี้ท่านบิณฑบาตเสร็จกิจของท่านแล้ว ท่านก็จะไปปฏิบัติธรรมของท่านต่อ นั่งสมาธิพิจารณาธรรม เดินกรรมฐานดูจิตดูใจของตัวเอง ทำกิจของสงฆ์ไป แล้วถ้าคนคิดแบบนั้นกันหมดว่าพระไม่ดี เหมารวมกันหมดแบบนี้ จนไม่ใส่บาตรพระกัน พระก็ไม่มีอาหารฉัน มันก็เกิดอาเพศทางศาสนา จ่อยรู้ไหม ว่าพระธรรมไม่เสื่อมหรอกนะหลาน เพราะพระธรรมคือธรรมชาติ แต่สิ่งที่เสื่อมคือสถาบันทางศาสนาและจิตใจของผู้คน เพราะอะไรล่ะจ่อย เพราะมันขาดองค์ประกอบของศาสนา มันต้องมีอุบาสก อุบาสิกา พระภิกษุสามเณร ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ท่านตรัสว่า ต่อไปธรรมวินัยนี้จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย เมื่อเราร่วงลับไปแล้ว เมื่อก่อนเราไม่ได้เรียกว่าศาสนาพุทธนะจ้อย พระพุทธเจ้าเรียกพระศาสนาว่าธรรมวินัย หรือพรหมจริยะ ไม่ได้แบ่งแยกที่จะมาเป็นมหายานหรือหินยานเหมือนในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นท่านใช้คำว่าธรรมวินัยก็เป็นธรรมะบวกกับวินัย มีศีลธรรมคือถ้ามีวินัยอยู่อย่างเดียว มันก็เกี่ยวแค่กับการปกครอง ถ้าไม่มีธรรมเข้ามาเกี่ยว มันจะมุ่งในทางส่วนตัวซะมากกว่า มันจะไม่ใช่เพื่อส่วนรวม ที่จะให้คนเข้าถึงธรรมะได้ เราจะทำอย่างไรให้คนตาสว่าง ถ้าทุกคนคิดแบบนั้นหมด คิดแบบพวกไม่มีศาสนา ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ปู่ถามหน่อยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคำว่าประเทศไทย กับคำว่าศาสนาพุทธ ชาวพุทธเราปฏิเสธการรบราฆ่าฟันถูกไหม คนส่วนใหญ่มีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารี สันติสงบสุขอยู่แบบไม่เบียดเบียนใครต่อใคร ที่ผ่านมาเกิดวิกฤตต่างๆในประเทศไทยมากมาย แต่มันก็ผ่านพ้นมาได้ อย่าง 14 ตุลา 16 ตุลา พฤษภาธมิฬ แต่คนไทยก็ผ่านมาได้หมด เพราะคนส่วนใหญ่เขามีคุณธรรม เขามีความดีอยู่ในใจ มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน แต่ณปัจจุบันมันไม่ใช่ แค่เอานิ้วไปแตะคำว่าดี ยังสะดุ้ง ยังแหยง ยังไม่อยากจะทำความดีกัน คนทุกวันนี้มันเสื่อมถอยไปเรื่อยๆ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพระศรีอริยเมตไตรยถึงต้องมาเชื่อมต่อศาสนา เพราะมนุษย์ยุคนี้เขาคิดอย่างนี้กันแล้ว ทีนี้ถ้าคนส่วนใหญ่คิดแบบนี้ มันก็จะขยายความคิดเป็นวงกว้างใหญ่ไปเรื่อยๆ มันก็เลยกลับกลายเป็นว่าคนทุกคนคิดอย่างนี้กันหมด ยิ่งมาทำคอนเทนต์เอากระแสไม่สนใจถูกผิด ยิ่งดึงดูดให้คนหลงเข้าไปอีก ถ้าทุกคนไม่ใส่บาตร พระทั้งหมดเดือดร้อนเลยนะหลาน ทั้งพระปฏิบัติดีกับพระที่ไม่ปฏิบัติดี เอาง่ายๆ องค์ประกอบของศาสนานี้จ้อยว่ามีอะไรบ้างนะหลาน ที่เขาเรียกว่าพุทธบริษัทสีน่ะ
มีอุบาสก อุบาสิกา ภิกษุ ภิกษุณีครับ
ใช่แล้วหลาน พุทธบริษัทสี่เป็นตัวขับเคลื่อนของศาสนา แต่ตอนนี้อุบาสกอุบาสิกากำลังจะถอยหลังลงคลองแล้ว ถอยหลังลงคลองยังไม่พอ เริ่มตีกันเองอีกต่างหาก ส่วนภิกษุสามเณรก็ด่างพร้อยในศีลจริยวัตร ไม่งดงามตามสมณสารูปของสงฆ์ ต่างฝ่ายต่างเสื่อมถอยกันลงไป ไม่มีใครจรรโลง ไม่มีใครจะสืบต่อ มันไม่ใช่เป็นแค่ความเสื่อมหรือความวุ่นวายเท่านั้น แต่มันคือชิปหายกันหมดเลยนะ ถ้ายังคิดอยู่แบบนี้ ชิปหายในที่นี้คืออะไร ชิปคือตัวเก็บข้อมูล ซึ่งถ้ามันหายไป ก็กลายเป็นว่าข้อมูลที่เก็บไว้มันหายไปด้วย ความจำได้หมายรู้ องค์ความรู้ในศีลและธรรมมันก็หายไป เพราะไม่เคยประจุสิ่งที่ดีเข้าไปในมวลสมอง ชิปข้อมูลที่เก็บความคิดดี สัญญาดี การปรุงแต่งในทางดี ที่จะปลูกฝังเข้าไปใหม่ มันจะหายไปเลย เพราะมัวแต่ไปปลูกฝังชิปตามคอนเทนต์ ตามสิ่งที่ผิด ตามทิฏฐิความคิดเห็นของตนเอง ตามสิ่งที่กำลังบิดเบือนทางพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเราต้องประจุชิปข้อมูลเข้าไปใหม่ ให้คิดดี พูดดี ทำดีอย่างเดียว เรื่องชั่วเรื่องเลวอย่าไปสนใจ ตอนแรกในการพัฒนาจิต เราควรจะยึดดี ถือดี ปฏิบัติดี แต่เราพอถึงฝั่งโลกุตระแล้ว เราค่อยวางดี ปล่อยดี วางใจให้เป็นอิสระ แต่ตอนนี้เรายังอยู่บนโลกโลกี โลกปุถุชน ต้องประจุในสิ่งที่ดี เอาไว้เป็นสัญญาใส่สมองเอาไว้ก่อน ให้จิตมันเบาเข้าใกล้ศรีอริยะเมื่อไร ถึงเวลานั้นค่อยวางดี หลานเข้าใจที่ปู่พูดไหมจ้อย
จ้อยเข้าใจครับปู่ ก็อย่างที่ปู่เคยบอกว่า การจะไปทันศาสนาพระศรีทำได้เลย โดยการคิดดี ทำดี พูดดี ให้ใจเรามีเมตตา ให้จิตมันเบาถึงระดับหนึ่ง เมื่อตายจากโลกนี้ไป ถ้าเรายึดมั่นศรัทธาในองค์บรมครูพระศรีอริยเมตไตรย เราจะเข้าไปสู่โลกพักจิตของพระองค์ท่าน ที่ได้สร้างรองรับลูกหลานบุตรบริวารของท่านเอาไว้แล้ว เพื่อรอการเกิดชาติสุดท้ายของพระองค์ท่าน ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระศรีอริยเมตไตรย และโปรดลูกหลานบุตรบริวารให้หลุดพ้นตามท่านครับ
<laughs> ดีมากหลาน ไม่เสียแรงที่ปู่เล่าให้จ้อยฟัง ยังจำได้ดีมาก จ้อยรู้ไหมว่า เขาเล่าว่าตอนที่ท่านจะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาติสุดท้าย จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เกิดฝนดาวตก พุ่งลงมาจากบนฟ้าสู่โลกมนุษย์ นับแสนแสนล้านล้านดวงนะ ก็ด้วยลูกหลานบุตรบริวารของท่าน ที่เคยไปรอท่านที่โลกพักจิต เขาจะได้รับสัญญาณว่า พระศรีจะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เขาก็จะออกจากเมืองลับแลโลกพักจิต ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ให้ทันศาสนาของพระองค์ท่านยังไงล่ะหลาน เขาว่างดงามมากเลยนะ ถ้าจ้อยเคยเห็นดาวตก ก็นั่นแหละ ไม่ต่างกันหรอกหลาน ถ้าจะให้อุปมา ก็เหมือนดาวเต็มท้องฟ้า ต่างพุ่งลงมา ดารดาษเพื่อที่จะลงมาให้ทันศาสนาของพระองค์ท่าน
น่าจะเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับปู่แสนแสนล้านล้านดวงจิตที่พุ่งลงมาเกิดในคราวนั้นจ้อยอยากจะเห็นจังเลยครับ
ปู่ก็คิดอย่างเดียวกับหลานนั่นแหละ ว่าคงจะสวยงามน่าดู เอามาเข้าเรื่องหลวงพ่อทองทิพย์กันต่อดีกว่าหลาน หลังจากที่ได้จบภพชาตินั้นแล้ว หลวงพ่อทองทิพย์ได้เล่าให้พระวี ซึ่งสมัยนั้นได้เดินทางไปตามหาเจ็ดร่มโพพระศรี ในตอนนั้นทิดวียังไม่ได้สึกออกจากความเป็นพระ หลวงพ่อทองทิพย์ก็ได้เล่าให้พระวีฟังว่า ชาตินั้นท่านได้เกิดเป็นม้ารีดที่แปลงกายมาเป็นกวางทอง เพื่อหลอกล่อนางสีดา มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านออกไปทำงานให้ทศกัณฐ์ไม่สำเร็จ สุดท้ายท่านถูกทศกัณฐ์สาปให้เป็นกวางทอง เฝ้าอาสมของพระรามแห่งนี้อยู่7 ปี ไม่สามารถที่จะออกไปนอกเขตรัศมีที่พระลักษณ์เคยขีดไว้ได้ ก่อนตายท่านได้ตั้งจิตอธิษฐาน เสี่ยงพระบารมีถึงพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ เพราะท่านได้สำนึกในบาปที่ท่านได้กระทำ และรู้สึกเสียใจที่ท่านมีส่วนทำให้เกิดสงครามในศึกรามเกียรติ์ จึงได้เสี่ยงบารมีถึงพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ เพื่อให้ดวงจิตได้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ดังนั้น ท่านจึงต้องได้เวียนตายเวียนเกิด เพื่อบำเพ็ญบารมีจนมาในชาติปัจจุบัน หลวงพ่อทองทิพย์จึงต้องมาสร้างแต่มหากุศลตลอดชาติอย่างยิ่ง เพื่อปลดปล่อยกรรมเวรที่มีต่อกัน จะได้ทันในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรย โดยเฉพาะการสร้างพระพุทธรูปองค์ที่จะมาสำเร็จในอนาคต ซึ่งมีพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรย ขนาด 5 นิ้วจำนวน 5,000 องค์ แล้วยังสร้างพระศรีอริยเมตไตรย 100,000 องค์ บรรจุเอาไว้ในเจดีย์ของท่าน และสิ่งที่ท่านอยากจะสร้างมากที่สุดก็คือ การสร้างหัวใจพระศรีทองคำ แล้วนำไปบรรจุเอาไว้ในพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ให้สำเร็จ ซึ่งในตอนนั้น พระวีก็ได้รับปากหลวงพ่อว่าจะจัดสร้างมาถวาย ซึ่งกินเวลานานพอสมควร จากพระวีจนสึกออกจากความเป็นพระมาเป็นทิดวี ก็ใช้เวลาประมาณ2 ปี ทิดวีและปู่พระอิศวรก็ได้รวบรวมทองคำจากเหล่าลูกศิษย์ลูกหาได้จำนวน5 กิโลกรัม ซึ่งได้นำมาถวายแก่ปู่พระอิศวร เนื่องจากลูกศิษย์เขาบนขอให้ทำงานได้สำเร็จตามความปรารถนา ซึ่งในครั้งนั้น การจะจัดสร้างหัวใจพระศรีทองคำ ต้องใช้เงินปัจจัยจำนวนมาก ทิดวีก็ได้ขออนุญาตหลวงพ่อ สร้างเหรียญหลวงพ่อทองทิพย์ เพื่อที่จะนำไปให้เหล่าลูกศิษย์ลูกหาได้บูชาจำนวนทั้งสิ้น 5,000 เหรียญ เพื่อที่จะนำปัจจัยมาสมทบสร้างหัวใจพระศรีทองคำด้วย ซึ่งไม่ง่ายเลย เพราะโดยปกติหลวงพ่อทองทิพย์ท่านจะไม่อนุญาตให้ใครสร้างรูปเหมือนของท่าน นำมาเป็นวัตถุมงคลเลย มีของทิดวีนี่แหละหลาน ที่หลวงพ่อท่านเมตตาอนุญาตให้ทิดวีจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อได้ ในครั้งนั้น ทิดวีก็ได้นำเหรียญไปถวายหลวงพ่อทองทิพย์ ท่านก็เมตตาปลุกเสกเหรียญให้ด้วย และทิดวีก็ได้ถวายเหรียญแก่หลวงพ่อเป็นจำนวน 2,500 เหรียญ ท่านก็ได้นำเหรียญเหล่านั้น ไปบรรจุไว้ที่เจดีย์โพธิ์ที่วัดของท่าน หัวใจพระศรีทองคำนี้ได้จัดสร้างไว้ด้วยกัน3ชุด ชุดแรกถวายให้กับหลวงพ่อทองทิพย์ ซึ่งชุดนี้ จะประดับตกแต่งด้วยทับทิม มรกต เพชร อัญมณีต่างๆอย่างสวยงามปราณีต หัวใจพระศรีทองคำนี้ เป็นเหมือนฝาครอบรูปทรงดอกบัวตูม ประดับด้วยอัญมณีต่างๆ มีฐานเป็นวงกลมคล้ายจักรแก้ว ภายในมีพระพุทธรูปทรงเครื่อง หรือพระศรีอริยเมตไตรยอยู่ภายใน ส่วนอีก2ชุด ไม่ได้ประดับอัญมณีใดๆ ปู่พระอิศวรได้มอบให้กับลูกศิษย์ลูกหา ที่มีบุญสัมพันธ์กับท่านเก็บไว้สักการะบูชา ทองคำในส่วนที่เหลือก็ได้จัดสร้างเป็นพระศรีอริยเมตไตรยองค์เล็กอีกหลายองค์ และปู่พระอิศวรก็ได้มอบให้กับลูกหลานบุตรบริวารที่มีสายนะของพระศรี ซึ่งองค์พระศรีองค์เล็กนี้ทำมาจากทองคำแท้ผสมกับทองดอกบวบนะหลาน หลังจากทิดวีและสายนะธรรม ได้นำหัวใจพระศรีทองคำไปถวายหลวงพ่อทองทิพย์แล้ว หลวงพ่อท่านก็ได้นำไปบรรจุไว้ในพระพุทธรูปที่วัดของท่าน นั่นก็ถือว่าหลวงพ่อทองทิพย์ได้เติมเต็มปรารถนาที่จะได้สร้างหัวใจพระศรีทองคำได้สำเร็จ ตามเจตจำนงท่านแล้ว เป็นการเชื่อมต่อสายนธรรมที่เกี่ยวพันกับพระโพธิสัตว์ เป็นการเชื่อมต่อลูกหลานบุตรบริวารของพระศรีได้สำเร็จลงอีกวาระหนึ่งของการเดินทางในครั้งนี้
โอ้โห ปู่ หัวใจพระศรีทองคำนี่ จ้อยอยากจะเห็นจังเลยครับ น่าจะเป็นบุญตาที่ได้เห็น ความศรัทธาของเหล่าลูกหลานของพระองค์ท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ สืบต่อสายนะขององค์พระศรีได้ร่วมสร้างบารมีทิ้งบุญบารมีให้ลูกหลานรุ่นหลังได้รับพลังบุญนี้
เอามาฟังเรื่องเล่าของหลวงพ่อกันต่อนะ มันก็มีเรื่องเล่าพิสดารอยู่ว่า หลวงพ่อท่านมักจะเล่าเรื่องราวของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชให้กับสยนธรรมที่ใกล้ชิดของท่านได้ฟังอยู่เสมอ จนลูกศิษย์ลูกหาเชื่อกันว่าหลวงพ่อทองทิพย์ก็คือพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชองค์นั้น
แล้วพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเป็นใครครับปู่
ก็เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งของชาติลาว ทรงเป็นผู้นำแห่งอาณาจักรล้านช้าง ผู้สถาปนากรุงศรีสัตนาคณหุตหรือเวียงจันทน์ และยังเป็นผู้ครองนครเชียงใหม่ด้วย ซึ่งหลวงพ่อท่านชอบที่จะเล่าเรื่องราวของอดีตที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของท่านให้ฟังอยู่เป็นประจำว่า ท่านเคยมาสร้างพระธาตุพนม เคยไปอยู่ที่เวียงจันทน์ นอกจากนั้นแล้ว ท่านยังเคยไปสร้างราวบันไดที่เชียงใหม่ให้กับตุ๊เจ้าเสือดาว แล้วท่านยังชอบที่จะเล่าถึงพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเจ้า ผู้ครองนครเชียงใหม่ในอดีตอยู่เป็นประจำ ท่านเล่าว่า พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเคยไปสร้างเมืองเชียงรายและนครเชียงใหม่ ก่อนที่จะถอยลงมาเรื่อยๆ จนถึงนครเชียงรุ้งหรือเวียงจันทน์ในปัจจุบันนี้ เพราะสภาวะของสงครามบีบบังคับให้พระเจ้าชัยเชษฐาต้องถอยร่นลงไปเรื่อยๆ จนในครั้งสุดท้าย พระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ท่านทราบล่วงหน้ามาว่าท่านจะต้องพ่ายแพ้สงครามแน่ ท่านจึงนำพระแก้วมรกตจากนครเชียงใหม่ ไปประดิษฐานที่นครเวียงจันทน์ ซึ่งท่านเล่าว่า ท่านได้อุ้มเอาพระแก้ว กระโดดลงแม่น้ำงึมหนีหายไปที่นครเวียงจันทน์อีกด้วยนะหลาน อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของหลวงพ่อท่าน
แสดงว่าท่านเคยเกิดเป็นพระเจ้าชัยเชษฐาหรือครับปู่
<laughs> จ้อยฟังต่อนะว่า ท่านเคยเกิดเป็นหรือท่านยังเป็นพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชหรือเปล่า ที่วัดของหลวงพ่อทองทิพย์มีลูกบุญธรรมของหลวงพ่อชื่อว่าแม่ตุ๋ยอยู่คนหนึ่ง ตอนที่ทิดวีไปที่วัด ก็ได้พบกับแม่ตุ๋ยนี่แหละออกมาต้อนรับทิดวี ในตอนนั้นทิดวีก็ยังเป็นพระอยู่ แม่ตุ๋ยได้เล่าเกี่ยวกับหลวงพ่อทองทิพย์เอาไว้ว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายทวด ได้เคยปรนนิบัติรับใช้หลวงพ่อมามากกว่า3ชั่วอายุคนแล้วนะหลาน จนสมัยปัจจุบัน ก็มีแม่ตุ๋ยนี่แหละ รุ่นลูกที่คอยรับใช้หลวงพ่อท่าน แสดงว่าหลวงพ่อทองทิพย์ท่านมีอายุที่ยืนยาวมากนะ และท่านยังคงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นับจากสมัยปู่ย่า จนมาถึงแม่ของแม่ตุ๋ย ซึ่งมาจากไปด้วยโรคชราวัย 90 ปี แม่ตุ๋ยก็อยู่กับหลวงพ่อมาตั้งแต่เล็กๆจนบัดนี้แม่ตุ๋ยก็ล่วงเลยเข้าสู่วัยกลางคน คืออายุ 50-60 ปีเข้าไปแล้ว แต่หลวงพ่อทองทิพย์ท่านก็ยังคงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมทุกประการ ถ้าไปที่วัด จะเห็นเจดีย์อัฐิธาตุเก่าๆเรียงอยู่ประมาณ3เจดีย์ธาตุที่เขาใส่กระดูกคนตายเอาไว้ ซึ่งน่าจะเป็นโยมที่เคยอุปถากหลวงพ่อทองทิพย์กันมานะหลาน จากคำบอกเล่าของแม่ตุ๋ยแล้ว หลวงพ่อทองทิพย์ท่านก็จะต้องมีอายุยืนยาวมากนับร้อยปี แต่จะกี่ร้อยปีนั้นก็ไม่มีใครทราบได้ เพราะท่านไม่เคยบอกเล่าให้ใครทราบเลย เท่าที่รู้กันโยมตุ๋ยได้เล่าให้เราฟังว่า นับตั้งแต่จำความได้ ตนเองนั้นยังเป็นเด็กตัวเล็ก ที่เที่ยววิ่งเล่นไล่จับกันตามวัดและลานเจดีย์นับจากสมัยคุณแม่จนมาถึงบัดนี้ ต่างคนต่างก็แก่ชราลงไปตามกาลตามอายุไข แต่หลวงพ่อท่านอยู่อย่างไรท่านก็เป็นอยู่ของท่านมาอย่างนี้ตลอด ไม่เคยแก่ไปมากกว่านี้เลย ส่วนปู่พระอิศวรท่านก็เคยลงมายืนยันว่า หลวงพ่อทองทิพย์ กับพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนั้น ก็คือคนคนเดียวกันนะหลาน อันนี้ก็สุดแล้วแต่ความเชื่อของใครนะหลาน เขาเล่ามาแบบนี้ ปู่ก็เล่าให้จ้อยฟังแบบนี้ เอาเป็นฟังเพลินๆสนุกๆก็แล้วกันนะหลาน
อัศจรรย์มากเลยครับปู่อายุท่านเนี่ย ถ้าท่านเป็นพระเจ้าชัยเชษฐาจริงๆ ก็มากกว่า 400-500 ปีแล้ว แล้วยังมีเรื่องเล่าเหลือเชื่ออีกไหมครับ เกี่ยวกับหลวงพ่อทองทิพย์
มีสิหลาน หลวงพ่อทองทิพย์ท่านเคยเล่าว่า ท่านก็มีความเกี่ยวพันกับพระแก้วมรกตด้วยนะ
ใช่พระแก้วมรกตของไทยไหมครับ ที่อยู่ที่วัดพระแก้วนะครับปู่
ใช่แล้วหลาน องค์เดียวกันนั่นแหละ ประวัติของพระแก้วมรกตนี้ก็ยาวนานมากนะ และก็มีความอัศจรรย์อย่างยิ่ง เดี๋ยวปู่จะเล่าให้ฟังทีหลังก็แล้วกันนะหลาน
เล่าวันนี้เลยไม่ได้หรือครับปู่จ้อยอยากฟังว่าพระแก้วมรกตมีความเป็นมาอย่างไร นานจ้อยก็ฟังได้ครับ มันสนุกดี จะได้ต่อเนื่องกับหลวงพ่อทองทิพย์ไปด้วยเลย
เชิญรับฟังกันต่อใน part ที่ 3 ค่ะ